มาพี่น้องบาดนี้มากิน นำกัน แซ่บๆนัวๆแต่ละมื้อละเว็นก็หาแต่แนวมากินนี่ล่ะ อันน้ำจิ้ม เห็นบ่น้อค่ะ เห็นบ่น้อพี่น้อง น้ำจิ้มมันบักนัดบักถั่วดินน้ำจิ้มสามรสค่ะ สูตรบ้านๆเฮานี่ล่ะ สวยเลยเด้บัดนี้นี่ก็ ปลาซาบะย่างค่ะ แล้วก็ ปู กุ้ง ลุยค่ะลุย อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้อง พากิน แซ่บ มื้อเจ้า ไปกินข้าวกินน้ำกับหยัง กินข้าวแลงข้าวงายกันแล้วไปเนาะจ้ะ อยู่พี่ ประมาณบ่าย 2 โมง อยู่อังกฤษนี่ มื้อนี้ มื้อเช้านี่หิมะตก ตอนนี้บัดแดดออก เอ้ยเวียกมีงานหยังก็คือหาแนวกินสันตัวบาดนี่ แซ่บ คิดฮอดอยู่บ้านแหมพี่น้อง กินหลายๆคนอยู่บ้านเฮาเนาะ ยุ่มยามยุ่มยามหูย ปูสดสดกุ้งสดสดอยู่บ้านเฮาแหม มันสิแซ่บ โอ้ย บ่ทันใจ เฮ้ย ยุ้มเขายุ้มเขา ผู้ เฮาก็เข้ามาเบิ่งใหม่ อาจสิว่า ยาย เลิฟอีสาน วิลเลจชาแนลนี่ เขาเป็นไผแล้วมาแต่ไสเพิ่นสิว่าเนาะ ติดโควิดนี่ล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสหลายก็เบื่อ ก็เลยคิดเฮ็ด YouTube เบิ่งกันนะ เพื่อสิได้ รู้จักกับพี่กับน้อง บางคลิปบางเทื่อ ก็สิได้มีโอกาส เว้าประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ให้หมู่เจ้าฟัง ข่อยมาอยู่ อังกฤษนี่ อังกฤษนี่ 21 ปีแล้วเด้ โดนล่ะ ถ้าพี่น้อง จะได้เว้าเรื่องเล่าสู่ฟังไปมาว่าจั่งใด ติดโควิดเป็นปี ลูกสาวข่อยไม่มาจอบเบิ่งแม่ ก็ถือว่าแม่เป็นบ้านั่งเว้าอยู่ผู้เดียว ติดโควิดเป็นปี งานก็บ่ได้เฮ็ด มานั่งอยู่แต่บ้านขอมอขอมออยู่ แต่ละมื้อละเว็นก็คิดหาแต่แนวสิกินบาดที่นี่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ด YouTube ก็นะ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็นดอก <laughs> หัดงูงูปลาปลา แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง บักพริกหยวก มันบ่เผ็ดเด้อ คิดฮอดเมืองไทย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพี่ฮอดน้อง เมือบ้านนะพี่น้องเอ้ย ไปนั่งกินนำกันหลายๆคนเนาะ กูปุ่มมึงปุ่มบัดนี้เฮ้ย จะแม่นมันแซ่บ ได้บรรยากาศได้รสชาติ อยู่นี่กินผู้เดียว ลูกเต้า เขาก็กินอยู่เขาหึ มันก็บ่คือ กินกับหมู่อยู่บ้านเฮาแหม กินหลายๆคน มันแซ่บ ย่างปลานิลแหน่ ย่างกุ้งแหน่ ย่างเอ้ย หลายๆอย่างซะแล้ว พี่น้องมาตุ้มมาโฮมกันเนาะ จักยามใดสิได้เมีย ละนายคัก มาอยู่นี่ 21 ปี บ่เคยว่าปีใดสิบ่ได้กลับบ้านพี่น้อง กลับทุกปี ปีละเทื่อสองเทื่อสามเทื่อก็มี บัดทีนี้จั่งใดเลยมานั่งขอหม้ออยู่บ่ได้เมีย ยายก็ถามทุกมื้อ มื้อใดสูสิมา มื้อใดสูสิมา ว่าซั่น มันก็เนาะ ชอบ หมู่บ้านเนี่ย เขาไปสาปลา ยาย เขาไปสาปลา กูจ่งปลาไว้ให้มึงอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่าซั่น สิได้มาบ่สงกรานต์ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย จะเหลือโตนแม่คัก ยายเฮ็ดกินโลด บ่ต้องจ่งไว้ถ่าเด้อ ว่าซั่นดอก ว่ากูจ่งไว้ถ่าสูมาเผา ก็ย้อนว่ายายเห็นลูกกินยามเมียบ้านลูก ได้ปลาได้หยังมาเผา มันก็มานั่งกินจั่งซี้ล่ะ ก็สิคิดฮอดลูกคือกันนั่นแหละ ยายก็ได้ แต่เหลือโตน จ่มอยู่นั่น ยามใดมันสิเบิด จักเลยยาย มาที่นี่ บอกลูก ลักมาบ่ได้บอกว่าซั่น ผู้เฒ่าเนาะ คิดฮอดคัก เหลือโตนก็ปานนั้น ลูกหลานบ่ได้เมียหา กะ บัดจั่งซี้ตอนแซ่บ พี่น้อง เว้าบ่ได้ เม็ดมัน อันนี้เอาใส่ซุกเด้อ บ่กล้ากินดอกเด้อมัน <laughs> ชอบ ต้องเผ็ด ต่อไป ผักชีลาว ไปออมใส่อีปูบ้านเฮาเนาะ อีปูกับเอาไปย่าง อันละเป็นเนื้อ เว้าๆพี่น้อง เนื้อบ่หลาย เนาะ คือฮอดไปกินหนึ่งอยู่บ้านเฮานะ หักออกมาเนื้อ ขาวหวานเนาะ อันนี้อีหยัง มากันนี่กับ อันกินถึกในมันมั่งค่ะ ในมันแก่เอาในมันออกมันเด้อ ของหมักพี่น้องของหมัก ไปกินกับ ก้อยงัวสดๆบ้านเฮาเนาะโอ้ยคือสิแซ่บแหม ไปตุ๋ยกับก้อยงัวแหมพี่น้อง มีหอดบ้านนี่ละ สิเป็นตุ๋ยมันให้เบิ่ง ของโปรด ช่วยกับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามในเด้อพี่น้อง จะได้เว้า ชีวิตเรื่องเล่า นั่งอยู่นั่งกินให้เบิ่ง สิพาเที่ยว พาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ถ่ายให้เบิ่งเนาะเว้าให้เบิ่ง จั่งใดก็ฝาก ติดตามคัน ผิดพลาดอันใดก็ขออภัยเด้อค่ะ ช่อง ใหม่เฮ็ดบ่ทันได้โดน เทิงอยากอายเว้าแต่ว่าเรื่องกินนี่มักคักพี่น้อง ไอ้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะมื้อนี้เนาะ คลิปรุ่นมาพ้อกันใหม่เนาะจ้า สวัสดีค่ะ